เอาละค่ะท่านผู้ชมเรื่องนี้ไม่แล้งกันไม่ได้เลยนะคะเขาถกเถียงกันอยู่ในออนไลน์ค่ะใครเดโยหาดใหญ่เนี่ยน่าจะรู้ดีถ้าว่าอาศัยอยู่ในหาดใหญ่หรือว่าทำงานอยู่ในหาดใหญ่นะ
ค่ะ อ่า ต้องรู้จักพื้นที่นั้นเนอะ
กับ มันเซ่แยกกิมยงกันรู้จักไหมเทลงมาจากพันดำมาค่ะ
อ๋ อ รู้จัก
เขาถกเถียงกันอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้ามันไฟแดงเนี่ยต้องจอดหรือว่าต้องปันพลือกันแน่นะคะ
อ่า
ซึ่งวันนี้เราจะพามาไขข้อสงสัยกันนะคะว่าจากกรณีมีการโพสต์สอบถามว่าเส้นทางดังกล่าวเนี่ยซึ่งเป็นแยกไฟแดงที่บริเวณถนนเพชรเกษมหรือว่าเส้แยกกิมยงที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla เนี่ยมันสามารถจอดได้หรือไม่ค่ะ จากได้เห็นอยู่บนหน้าจอนะทุกคนนี่เลยนะ
อืม
ประมาณนี้แหละแยกตรงนี้เลยค่ะ ที่มีการโพสต์สอบถามผ่านเพจและบ้านและเมืองว่า ตกลงว่าแยกนี้เนี่ยมันไปตรงได้หรือไม่คือคนที่ถามเนี่ยก็ว่าไปตรงได้ไหมครับหรือว่าลงจากสะพานบังคับเลี้ยวซ้ายอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วเลี้ยวขวาเข้าซ้ายหนึ่งได้ไหมครับก็ถามปานนั้นก็เลยกลายเป็นเทถกเถียงกันนะคะพอโพสต์เสร็จเนี่ยคอมเมนต์กันเต็มเลย
อืม ก็มีไลน์คอมเมนต์ใช่ไหมที่แสดงความคิดเห็นกัน
หลายคอมเมนต์บอกว่า ยังไม่รู้เลยเหรอ
<laughs> ก็คือบางคนนะเขาเป็นคนในพื้นที่แต่บางคนก็คือมาจากต่างพื้นที่และอาจจะไม่ได้เห็นป้ายเหมือนอย่างไรเดียวค่ะมีป้ายขึ้นเขียนอยู่แหละเนี่ย
<laughs> ใช่ ค่ะ มันมีป้ายอยู่ใช่ไหม
เมื่อเห็นสัญญาณไฟแดงให้เลี้ยวซ้ายตลอดห้ามหยุดรถ
มัน
เขียนป้ายอยู่แล้วนะตัวไหนตัวเติบเลย
ใช่สรุปง่ายๆเลยว่าถ้าหากวันลงมาจากสะพานดำพี่สาวหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าว่าเราลงมาปุ๊บเราเห็นสัญญาณไฟแดงนั่นคือห้ามจอดค่ะ ไฟแดงฮะไฟแดงนี่ห้ามจอดแต่ไม่ใจฟ้าไปนะต้องเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเลยคอยถ้าอีไปทางนู้นคอยไปยูเทิร์นกันไหมกันอีกทีนึง
แต่ถ้าหากว่า <laughs> เลี้ยวซ้ายบังคับซ้าย อ้าวแล้วน้องด้าถ้าสมมติเป็นไฟเขียวล่ะ
แล้วถ้าเป็นไฟเขียวไปได้
อ๋อถ้าไฟเขียวแสดงว่า
อีไปกิมยงกับตรงไปเลยอีไปซ้ายนึงกับเลี้ยวขวา
ลงไปได้ อ๋อนี่
ถ้าไฟแดงหาจอดแต่ว่า
ถูกต้อง
เพราะว่ามันเป็นปัญหาเพราะว่าถ้าจอดไฟแดงตรงนั้นเนี่ยคือมันตรงกับสะพานถ้าผูกมาต่อกันมากๆมันจะทำให้รถติด
ใช่ รับ ติดใช่แล้วก็สะพานองค์นั้นไม่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะนะ
ถูกต้องค่ะสะพาน
ต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะเนี่ยก็ขอเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับคนในพื้นที่และก็รวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะจะได้รู้ชี้แจงกันไปเลยให้ชัดๆไม่ต้องมานั่งถามกันเยอะเลยว่าแยกนี่ต้องลงมันพันพือกันแน่พอถ้าหากว่ามีการจอดบอกเลยนะเจ้าว่าคุณตำรวจจับจ้ะ
ค่ะ ค่ะ มันก็จะหันไปแลทางซ้ายมือเนี่ยมันจะมีป้อมตำรวจอยู่
<laughs> ใช
ยืน่ตาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ก็ไม่พือแต่ว่าให้สังเกตอะไรสักนิดนึงนะมันมีป้ายเพราะฉะนั้นเคลียร์นะถ้าไฟแดงเลี้ยวซ้ายเลยแต่ถ้าไฟเขียวไปตรงหรือว่าไปขวาได้ไปกิมยงเลยไปซ้ายนึงก็ได้
อืม มันฮัน ใช่ บังคับใส่ ถูกต้องนี่บางคนมีการหลักไกลบางทีมีการหลักไกลแบบหลักโจทย์ไงเห็นว่าประมาณอีก10 วิ
โอ้เดี๋ยวมันอีเขียวแล้วนี่
กำลังเคี้ยวไม่ได้นะจ๊ะ
ตกจับนะ
ให้บังคับ
นายเล่อยู่
ใช่แต่เราเห็นเลยบอกเลยว่าถ้าเห็นสัญญาณไฟสีแดง ให้เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
ถ้าหากว่าเขียว ตรงไปเลย หรือจะขวาก็ได้
ค่ะ คนในพื้นที่ก็บอกเพื่อนๆ นะ ใครที่มาอยู่นี่ใหม่ๆ อะไรพันเนี่ย มาทำงานอยู่ไม่รู้อะไรพันเนี่ยนะ ก็บอกกันไว้ได้ จะได้ไม่ถูกนายจับเลย ตัวเดียวถูกปรับเปล่า
ถูกต้องนี่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจแลบ้านแลเมืองด้วยเหมือนกันนะ ค่ะ เพราะว่าในเพจนั้นก็สามารถร้องเรียนได้ หรือว่าเป็นเรื่องปากท้องอะไรของชาวบ้านเนี่ยนะ เดือดร้อนตรงไหนก็สามารถแจ้งไปได้
ลองเข้าไปแลข่าวสารในนั้นได้นะ เป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะ พอใครไปโพสต์ก็จะมีคนที่มีความรู้เข้ามาคอมเมนต์ เพื่อทำให้ทุกคนเข้าใจรวมกันนั่นเองค่ะ